ผมผมแค่ยืนโยกไม้ไปโยกไม้มายังไม่เหนื่อย
พี่ตีเลิกเร็วจังวันนี้ หมดแรงเลยใช่ไหม เห็นแล้วพี่มานั่งซึมก้มหน้าก้มตา <laughs> ดมยาดมอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปตอนนี้เริ่ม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 มาได้สี่เกม
ค่ะ โอ้ใช่ วันนี้ก็จะบอกว่าเล่นได้เยอะ
แต่ก่อนแต่ก่อน
แล้วแถมไปเล่นแต่เกมแบบที่ต้อง movement เร็วๆทั้งนั้นเลย
ใช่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 
เออ ดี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  แต่อย่าลืมกลับไปยืดนะคะ จะได้ไม่เจ็บ
ร้อนจ้ะ
แต่พี่อ่ะพี่ใส่ไอ้นี่แค่เล่นตลอดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวได้วันพฤหัสใช่ไหม ใส่ใส่
โอเคฮะใช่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 
วันพุธไม่มีใครเล่นแล้วเหรอที่นู่น
มีค่ะ
มีเนาะ
ก็ยังเล่นอยู่ค่ะ ก็ประมาณสัก สิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ แต่อาจจะกลุ่มเล็กกว่า ที่นี่
เขาขยับแล้ว
จ้ะ
พี่ตีก็เลยจะ
จ้ะเออมีแต่คุณโค้ชก็ถามบอกว่าพี่ตีหายไปเลยไม่เห็นมาตีเลยอะไรอย่างงี้แต่พี่แดงอ่ะ พี่แดงฟิตนะพี่แดงเล่นเที่ยงคืนตลอดเลยนะพี่ให้ตายเถอะ
ไปไปเล่นกับแก
ยอดอ่ะ เออ แกแรงดีอยู่นะ แกเล่นมันแบบได้อยู่ได้อยู่ต่อเลยต่อเลยอย่างเงี้ย
ให้ได้พิซซ่าออกมาแล้ว
สุดยอดอ่ะเออแกใช้แบบแบบ utilization แบบว่าไอ้นี่สุดๆมากอ่ะ
ใช่ใช่
เต็มที่อ่ะเออ
ได้ออกมาแล้วก็
เล่นไม่มีเหนื่อยเลยอะว่ะเออดีว่ะแข็งแรงมาก
เล่นอีกสักตาไหมพี่
พี่ไปตีพอแล้วอะดิ ไม่มีไฟแล้วเรามีสามคน
ก็ ไปนุ่งเกงขายาวแล้ว มีสามคนต้องหาคน
ก่อน สักตาสุดท้ายก่อนกลับแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอาไอ้ส้มมาด้วยไอ้ส้มมา
ส้มเลิกแล้ว
เลิกกระชวนมันเล่นได้
มันไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วมันเล่นอีกได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตีวันพฤหัสมาอีกไหมคะ โอเคค่ะ จ้า
ไอ้ส้มออกมาก็ให้มันใส่
โหใส่กางเกงแรปเปอร์มากเลยนี่ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวป่าเล่นกับตั้งก็ได้คู่กันสองคน สามเศร้ากับเขาอ่ะเดี๋ยวหนูพักก่อนก็ได้จ้ะ
ปกติเลิกสามทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้คนกลับเร็ว
มันแล้วแต่ว่ามีคนอยู่เล่นดึกหรือเปล่าใช่ แต่ถ้าวันอังคารอ่ะพี่จะอยู่ถึงสามทุ่มแต่ถ้าวันพฤหัสอ่ะพี่กลับเร็วสองทุ่มพี่ก็ไปละ
อ๋อ อืม
เพราะว่าพี่ไปเล่นอีกสนามด้วย
โอ้โห
เออ
ไปต่อเลยเหรอ
พี่ไปตีที่สลาลมอีก
อ๋อผมเคยเจอพี่ตอนอยู่สราญรมอยู่
เออใช่
เมื่อก่อนผมบ้านอยู่แถวนั้นตอนนี้ผมย้ายที่อยู่มา
มาอยู่แถวนี้เหรอคะอ๋อเออเออเออนั่นแหละพี่ไปเล่นกับกวนแอบสูลูทพี่ไปเล่นที่สลาลมด้วย
ใช่ใช่
กวนเขาเล่นทุกวันอังคารพฤหัสแต่ว่าอังคารอ่ะพี่ไม่ได้ไปจอยพี่ไปจอยแค่อาทิตย์ละวันพอวันพฤหัสแค่นั้น
อ๋อ
วันอังคารก็มาตีที่เนี่ยเต็มที่อยู่ยาวๆไปเลยถึงสามทุ่ม
อืม
โอ้ไปนู่นก็เล่นกันดึกดื่นอ่ะ
ใช่พี่
ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งมีคนก็ยังเล่นกันอยู่อ่ะโอ้ยตายแล้วแต่ก็คือจะเล่นได้เฉพาะวันหนึ่งในสัปดาห์พอแล้วที่แบบว่าดึกดื่นขนาดนั้นนะไม่งั้นไม่ไหว
ใช่
ไม่ไหวถ้าดึกทุกคืนนะเป็นซอมบี้แน่
แต่พอแบบถ้าตีแล้วแบบมันสนุก
เออ
พอแบบตีได้เรื่อยๆเนี่ยนะพี่ชอบชอบ
เออ
อารมณ์แบบนั้นแบบตีเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนตีแบบไม่เข้ามือก็ไม่เข้าทั้งวันเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
มัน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 เป็นบางวัน
เป็นวันๆใช่
เป็นใช่ใช่แบบ
มันเป็นวันๆมันขึ้นอยู่กับสภาพความพร้อมของร่างกายด้วยแหละเรื่องของเรื่อง การพักผ่อนอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
มัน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 มีปัจจัยหลายอย่างนะ
เออ
บางบางครั้งอ่ะที่เราตีลูกเอ่อแล้วก็ไม่ได้อย่างไรเช่นลูกแรกเราตบออกตบติดเน็ตแล้วแล้วเราแล้วเราก็หงุดหงิดตัวเองเนี่ยแล้วนั่นแหละกำลังใจมันเริ่มเสียตอนนั้นแหละ
ไม่แม่ เออ
แล้วเราก็จะตีไม่ได้ทั้ง
นิดเดียว
เราก็จะตีไม่ได้ทั้งเกมไปเลย
อืม
ถ้าถ้าเราถ้าถ้าเรายังไม่ไม่ปรับสภาพจิตใจนะ
อ่า
ก็คือว่าถ้าถ้าเราจะหยอดถ้าเราจะตบถ้าเราอะไรเงี้ย คือคืออย่าไปคิดเยอะ เราเล่นไปเลยจะตบก็ตบจะจะตัดก็ตัดแต่ถ้าเราตัด เราตัดแล้วเราหยอดแล้วแล้วมันติดเน็ตหรือมันออกเนี่ยเราก็ดูไว้ว่า
เอ้ย ลุกมาแล้ว
ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกต่อไปเราจะต้อง ใช้น้ำหนักขนาดไหน
โอ้โห
และอีกอันหนึ่งลูก
โคตรเก๋
ที่ขาดสมาธิเช่น หน้าหน้าเน็ตกระจอกเนี่ยเราตกใจตบพรวดออกไปเลยจริงๆแล้วเราแตะนิดเดียวครับ แล้วลูกบางครั้งอ่ะกว่ามันจะตกดินอ่ะเรามีเวลาคิดที่ว่า จะตีไปทางซ้ายหรือตีทางขวาด้วยซ้ำ ถ้านึกถึงสภาพนะปิงปองอ่ะ โต๊ะสั้นๆอ่ะตบกันอย่างเร็วๆเรายังดักทัน
ตอนนี้ผมยังวิ่งคอร์ดไม่เป็น
เออ
วิ่งคอร์ดแบบ ต้องซ้ายขวาการเดินอะไรเงี้ยผมยังยังไม่ได้
ผม ผมผมกว่าจะตีได้อีกจุดอย่างนี้หนึ่งผมต้องไปหนึ่งวิ่ง
เนาะ
สองว่ายน้ำใช่ครับผมว่ายน้ำว่ายน้ำ
โหว่ายน้ำด้วย
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ต่อมาตอนหลังผมปั่นจักรยาน
อืม
วันละสิบกิโล
โอ้โห
อ่า คือให้มันได้กำลังขาเพราะว่าอายุผมเยอะแล้วไง แต่ถ้าวิ่งวิ่งมาราธอนวิ่งอะไรเงี้ยผมผมไม่เอาถ้าปั่นจักรยานนะห้ากิโลสิบกิโลเงี้ยผมปั่น
มันไม่ค่อยเจ็บเข่าด้วยนะคะปั่นจักรยาน
ใช่ ใช่
ถ้าวิ่งมันก็ต้องกระแทกถ้าวิ่งตลอด
ไปปอด ครับ แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ว่ายน้ำมันก็ดีแต่ปอด ปอดเราขยายทำให้เหนื่อยช้าเหนื่อยยาก
ค่ะ
ผมว่ายน้ำ อย่างอย่างปั่นจักรยานเนี่ยเช่นเราปั่นช้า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 ๆเนี่ยเสร็จแล้วพอเหลือสัก ร้อยเมตรหรือห้าสิบเมตรอะไรเรา sprint เนี่ยปุ๊บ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 เนี่ย เนี่ยโอ้ช่วงนั้นโอ้โหมันทำกับปอดมันก็เราเรา เหมือนเราวิ่งอ่ะ เราวิ่ง วิ่งมินิมาราธอนเนี่ยพอเหลืออีกห้าสิบเมตรสุดท้ายเรา sprint เนี่ยโอ้โหช่วงนั้นน่ะมันจะเป็น peak ของ เอ่อร่างกายเลย
เผาผลาญดีด้วย
ใช่
ไม่ชอบวิ่งอ่ะป๋า หนูไม่ชอบหนูรู้สึกเบื่อ
ก็ก็ที่
มาตีแบดสนุกกว่า
คือคือที่บริษัทผมก็ชอบจัดวิ่งอ่ะ
ใช่ ที่บริษัทหนูอ่ะวิ่งกันเป็นร้อยคนเลย
เมื่อเมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนโควิดนะนะ
เออ
ผมไปวิ่งที่นครนายกอะพวกวิศวกรทั้งหมดนะ
ค่ะ
ทั้งหนุ่มๆรุ่นน้องเนี่ย
วิ่งทางราบใช่ไหมคะไม่ใช่เทรลเนาะวิ่งทางราบ
เอ่อที่เขื่อนอะไรนะที่นครนายกอะ
ค่ะ
รู้ไหมว่า มันมีขึ้นขึ้นลงลงอะ
อ่าแต่ว่าไม่ได้เข้าป่าเนาะไม่ได้ไปวิ่งในป่าอ่า
ไม่ไม่ไม่ สี่คูณสี่กิโลคนละสี่กิโล
อ๋อผ่านกัน
ใช่ผมวิ่งสี่กิโลน้องวิ่งสี่กิโลอีกคนวิ่งสี่กิโลเนี่ย
ผ่านกันคนละสี่อ่า
ใช่ สี่คูณสี่กิโลแล้วก็เป็นกีฬาสีไง
จ้ะ
รู้ไหมว่าวัยหกสิบอย่างผมตอนนั้นนะผมวิ่งเข้าที่สาม
อืม
กับไอ้วิศวะหนุ่มๆอายุยี่สิบสามสิบเนี่ยมันเข้าที่หนึ่งที่สองเนี่ยทีนี้แต่ว่าไอ้วิศวะที่อยู่กับผมเนี่ย มัน
เออยู เออ
ออกมันหมดแรงหมดแรงเพราะอะไรรู้ไหมมันเล่นไพ่เล่นไพ่กัน
นี่นี่น้องตั้งกับป๋าน้องตั้งกับป๋า
ป๋าป๋าลงมา
ไป
ป๋าก็ป๋าเหอะ
น้องตั้งกับป๋าไปเล